ก็น่ากินมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็กลิ่นหอมมัน หอมหลายอย่างนะครับ ก็ทั้งเครื่องปรุงทั้งเนื้อปลาแล้วก็ถ้ามันแก่มันไม่อร่อยใช่ไหมครับแม่
นี่อันนี้เอาหนุ่มมัน
อ๋อประมาณนี้ หยวกกล้วยนี่ก็คือ เป็นไส้ข้างในของต้นกล้วยมันนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำอะไรครับแม่วันนี้
ต้องเอากระหัง ต้องเอากระหัง มาทำขนมเส้น
ขนมเส้นขนมเส้นก็คือขนมจีนนะครับ
ขนมจีน
ขนมจีนใส่อะไรครับแม่
ใส่ปลา ใ
ใส่ปลา
ส่หยวกกล้วย
แล้วก็หยวกกล้วย
แต่มาก
หยวกกล้วยนี่ก็คือ ที่มัน เป็นกล้วยอ่อนๆข้างในมันใช่ไหมครับ
กล้วยป่านะ
กล้วยนี่เอากล้วยอะไรก็ได้ใช่ไหมครับแม่
กล้วยอะไรก็ได้
อ๋อกล้วยป่ากล้วยอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
กล้วยอะไรก็ได้
หยวกกล้วยแบบนี้แล้วก็แกะเอาข้างในมันใช่ไหมครับ
เอาข้างในมา
อ๋อแกะเอาข้างในมันแบบนี้
เอาอันนุ่มๆ
เอาอันหนุ่มๆมันใช่ไหมครับ
มันแก่มันไม่อร่อย
อ๋อแกะอีก แล้วแกะเยอะไหมครับแม่
แกะเยอะเอา
อ๋อก็จนกว่ามันจะได้อันหนุ่มๆมันใช่ไหมครับ
จนกว่ามันจะนุ่มๆ
หรือแกะไปเรื่อยๆถ้ามันแก่มันไม่อร่อยใช่ไหมครับแม่
นี่อันนี้เอานุ่มมัน
อ๋อประมาณนี้
ประมาณนี้ ไม่เอาแค่นี้เลย
อ๋อคือเอาประมาณนี้ นี่ครับ ก็เป็นสีขาวสวยงามเลยนะครับ แล้วเวลาใส่กับขนมจีนนี่ หั่นเป็นยังไงครับแม่
หั่นเป็นต้นเป็นต้น
อ๋อเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยใช่ไหมครับ ปลาที่ใช้นี่ใช้ปลาอะไรครับแม่วันนี้
ปลานิล
ปลานิลนะครับ ใช้ปลาอะไรก็ได้ใช่ไหมครับแม่
ปลานิลอร่อยที่สุดแล้ว
อ๋อ
ปลาอะไรก็ได้หมดเลย
ถ้าคุณผู้ชมชอบปลาอะไรก็ใช้ปลานั้นทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับวัตถุดิบนะครับก็จะมี อันนี้หยวกกล้วยนะครับ
ในของข้าวโพด
แล้วก็ปลานิลนะครับ ผักชีนะครับแล้วก็ไข่นะครับ แล้วก็ขิงนะครับมะนาวนะครับ ขนมจีนนะครับ แล้วก็พริกป่นใช่ไหมครับแม่นี่
พริกป่น
พริกป่นแล้วก็ ขมิ้นแดงๆนี่อะไรครับแม่
อันนั้น ขมิ้นแดง
ขมิ้นแดงก็รสดีเกลือผงชูรสนะครับ อันนั้นแล้วก็หอมแดงใช่ไหมแม่
หอมแดง
แล้วก็งานะครับอันนี้งาอะไรครับแม่
ไม่ใช่งาของข้าวโพด
อ๋อไม่ใช่งา ข้าวคั่ว อ๋อต้มปลานี่ต้มให้มันสุกเลยใช่ไหมครับแม่
ต้มให้มันสุกแล้วก็ใส่เอานี่ปลา
ต้มให้มันสุกแล้วก็ไซส์เอาเฉพาะเนื้อปลา
ใช่
แล้วก็ก้างมันก็ทิ้งใช่ไหมครับแม่
ข้างมันก็ทิ้ง
นี่หอมแดงนะครับ
เสิร์ฟ
หอมแดงนี่ใส่เป็นหัวเลยใช่ไหมครับแม่
เป็นโหเลย
อันนี้ไม่หั่นใช่ไหมครับ ขิงนี่ซอยไหมครับแม่
ขิงซับใส่
อ๋อขิงนี่ต้องสับ
ซับใส่
แล้วก็รากอะไรนะครับแม่นี่
รากผักชี
รากผักชี ก็ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ปลากันเลยนะครับใส่ลงไปทั้งตัวแบบนี้เลยใช่ไหมครับแม่
ใส่ลงไปทั้งโต
อันนี้เอาเกล็ดออกยังครับแม่
เอาออกแล้ว
ก็อันนี้เราให้สุกแล้วก็ทำอะไรครับแม่
ถ้ามันสุกก็เอา ใส่ออก ก้างมันแล้วก็ปรุงเครื่อง
อ๋อ ก็คือเอาเฉพาะเนื้อปลามัน
เฉพาะเนื้อมัน
แล้วเวลากินนี่ก็คือตักใส่ในขนมจีนเลยใช่ไหมครับแม่
ตักใส่ในขนมจีนเลย
ต้องปรุงไหมครับแม่
ปรุง
ก็แล้วแต่ชอบใช่ไหมครับ
แล้วแต่ชอบ
ก็ใส่พริกใส่น้ำตาลก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แต่ว่าน้ำของขนมจีนนี่ เราใส่ให้มัน
มันเข้ มข้นอยู่แล้วไม่ต้องปรุงก็ได้
เข้มข้นเลยใช่ไหมครับ อ๋อ ก็คือว่าต้องชิมก่อนแล้วค่อยปรุงตะไคร้นะครับ
ทานเลย
ใส่เป็นอันใหญ่ๆแบบนี้เลยใช่ไหมครับแม่
เพื่ออย่าให้มันเคี้ยว
ไคร้นี่ก็คือช่วยให้มันไม่คาวใช่ไหมครับ
ช่วยให้มันไม่คาว
นี่นะครับ รากผักชีนี่ก็คือตบแบบนี้
ใส่ไว้ก่อนแล้วก็จี้
ขิงนะครับ สับละเอียดไหมครับแม่ขิง
ทำสับละเอียดเลย ถ้าเอาไล่โคก มีโคกอยู่ ตำเอาก็ได้
อ๋อก็คือให้มันละเอียดละเอียดเลย
ตำก็ไล่ปั่นก็ไล่
ถ้าอยากให้ละเอียดก็คือตำเอาหรือว่าปั่นเอานะครับ
ต้องโขก ให้มันหอมหอม
อันนี้จะเอาไปเจียวใช่ไหมแม่
จะเอาไปเจียว
แล้วก็ หยวกกล้วยนะครับ อันนี้จะหั่นใช่ไหมครับแม่
จะหั่น ไม่ต้องเอา ไว้มันไว้อยู่ข้างเลย ในไม่ต้องเอามันขม
อ๋อ อันไหนครับแม่
ในอันนี้มัน นี่ไม่เอา
อ๋อที่มันข้างในมันจะเป็น มันถ้ามันโตไปมันจะเป็นใบตองใช่ไหมครับ
มันจะเป็นใบตอง
ไหนครับแม่ที่เขาไม่เอามัน
อันนี้ไม่เอาเนี่ย
อ๋อมันจะทำให้ขมใช่ไหมครับ
มันจะทำให้ขม
อ๋อ
นั่นแหละ นี่ อันนี้ไม่เอา
อ๋ออันนี้ไม่เอา อ๋อนี่ครับมันลักษณะ
นี่ มันจะอยู่ในไส้มันไส้ข้างในมันไม่ต้องเอา
อ๋อไส้ข้างในมัน ก็คือถ้าไม่เอาออกนี่มันจะขม
มันจะขม
ข้างในสุดๆเลยใช่ไหมครับแม่
ข้างในสุดๆเลย
อ๋อก็คือไส้ข้างในมันแบบนี้นะครับ ถ้ามันโตไปนี่มันจะเป็นใบตองนะครับก็คือมันจะทำให้มันจะทำให้ขม
นี่อันนี้โตแล้ว
นี่ครับมันจะเป็นลักษณะ เหมือนคล้ายๆใบนะครับ
อันนี้
หั่นลงแบบนี้เลยใช่ไหมครับแม่
หั่นลงแบบนี้เลย นี่หั่นได้หมด
หยวกกล้วยนี่ก็คือ เป็นไส้ข้างในของต้นกล้วยมันนะครับ อันนี้ทำไมไม่มีมะเขือเทศด้วยแม่
ไม่มี
อันนี้ไม่ใส่เหรอครับ
ไม่ใส่
อ๋อ แต่
อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่ง
เป็นอ๋อเป็นอีกสูตรหนึ่งเรามาเช็คปลากันครับว่าสุกหรือยังนะครับ สุกหรือยังครับแม่
สุกแล้ว
อ๋อสุกแล้วนะครับ
สุกแล้วสุกแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาก้างออกใช่ไหมครับแม่
ข้างออก
อ๋อน้ำนี่เราไม่ต้มใหม่เลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้มมาเอาน้ำปลานี่เลย
ก็คือเรา น้ำปลานี่เลยน้ำที่ต้มปลานี่ อันนี้แม่เคยทำขายไหมครับแม่
เคยทำกินไม่ได้เคยทำขาย เคยทำกินเอง
ก็เดี๋ยวเราตักขึ้นมาแล้วก็ ไซส์เอาเนื้อมันนะครับ
ใส่เนื้อมัน
ใส่เลย
ใส่เลย
ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ
เค็มอ๋อหอม
หอมแดง อันนี้ต้มนานไหมครับแม่
ไม่นานหรอกแป๊บเร็วก็ได้กินแล้ว
อ๋อก็ใส่รสดี อันนี้ใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วก็เกลือนะครับ
แล้วแต่ มาดูน้ำปลา ตัวอยู่นั่น
ผงชูรสนะครับ ผงชูรสนี่ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับใครที่ไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อ๋อก็คือเอาแต่เนื้อปลามันแล้วก็ก้างก็ทิ้ง
เอาแต่ ข้างก็ทิ้ง
อันนี้แป๊บเดียวเองกลิ่นหอมมากเลยนะครับ หอมเนื้อปลาแล้วก็หอมน้ำซุปของเนื้อปลานะครับ ก็เดี๋ยวแม่จะชิมนะครับว่ามัน รสชาติมันได้หรือยัง อันนี้พริกกับขมิ้นแดงนะครับกระเทียมตำนะครับ แล้วก็เทใส่แบบนี้เลยใช่ไหมครับแม่
พริก เดี๋ยวใส่พริกโขใส่กระเทียมเจียว
อ๋อ อันนี้เอาไว้ปรุงขนมจีนใช่ไหมครับแม่
เอาไปปรุงขนมจีน
คั่วขิงต่อ
โขขิงกับกระเทียมเจียวอีก
ขิงนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ ตอนนี้ก็มีกลิ่นหอมของขิงนะครับ ก็กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ขมิ้นนะครับ
ให้มันเป็นสีสัน
ก็
ให้มันมีสี
ขมิ้นแดงนะครับ ใส่ให้มันมีสีสันใช่ไหมครับแม่นี้
ให้มันมีสีสัน แล้วก็พริกอันนี้เป็นพริกใหญ่ อันนี้มันไม่เผ็ดเอาสีมัน
อ๋อพริกผง
โอ้ เอาเป็น
แล้วก็เทใส่
ใส่อะไร
ในน้ำนี้ใช่ไหมครับแม่
เทใส่น้ำหมดเลย
น้ำขนมจีน
ขิงกระเทียมพริก
ขิงกระเทียมพริกนะครับแล้วก็ขมิ้น เหลืองกับขมิ้นแดง อันนี้กินได้แล้วใช่ไหมครับแม่
กินได้แล้วใส่ข้าวโพด
ข้าวคั่วนี่ก็คือใส่ลงไปในน้ำมันเลย
ใส่ลงไปในน้ำ
ข้าวคั่วนะครับ
ข้าวโพด
อ๋อเดี๋ยวก็จะเทใส่ลงไปในน้ำขนมจีน
น้ำ
อ๋อข้าวคั่วนี่ทำให้สีมันเข้มข้นนะครับตอนนี้ก็น้ำเข้มข้นมากเลยนะครับ ก็ใส่ข้าวคั่วนะครับ ก็ตอนนี้ก็กลิ่นหอมมัน หอมหลายอย่างนะครับ ก็ทั้งเครื่องปรุงทั้งเนื้อปลาแล้วก็ข้าวคั่ว ขิงต่างๆนะครับ ก็ เครื่องก็เยอะอยู่นะครับเนี่ย
เข้มข้นมาก
ก็น่ากินมากเลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ อันนี้ผักชีนะครับ
ผักจี เทียมเจียวกับ
กระเทียมเจียวแล้วก็พริก
พริก
มะนาวนะครับ ไข่ใช่ไหมครับแม่
ไข่ต้ม
ก็เดี๋ยวแม่จะเป็นคนชิมนะครับ
ชอบเส้นใหญ่
อันนี้ เข้มข้นมากเลยนะครับ
เข้มข้นมากเลย
เป็นไงบ้างครับแม่
อร่อยเลยอร่อยมากๆนี่ค่ะ
นี่ปกติเขานิยมกินกันบ่อยไหมครับแม่
คนทำเป็นก็กินบ่อย
โอ้
บางคนเขาก็ทำไม่เป็น
แต่ว่าขายนี่ไม่ค่อยเห็นมีใครขายใช่ไหมครับ
ไม่มีใครขาย
ถ้าตามงานวัด
ทำขาย
แบบ
<coughs> ทำขายก็ขายได้
ถ้าตามงานวัดนี้มันจะมีไหมครับแม่
ไม่มีหรอก
อ๋อก็คือถ้าอยากกินก็คือต้องทำกินเอง
ทำกินเอง
ก็คือสูตรนี้นี่ไม่ค่อยมีคนทำขายใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยมี
รสชาติของหยวกกล้วยนี่มันเป็นยังไงครับแม่
อร่อยมาก
มันนุ่มๆกรอบๆใช่ไหมครับ
ๆนุ่มๆกรอบๆ
อันนี้ปกติถ้าเขาขายนี่เขาขายกันจานละกี่บาทครับ
จาน25 35
ก็คือราคาทั่วไป แต่ว่าหยวกกล้วยนี่มัน หายากไหมครับหรือ
ไม่ยากหรอก
ก็คือมีทั่วไปนะครับต้นกล้วย หยวกกล้วยป่ากับหยวกกล้วยบ้านนี่รสชาติมันต่างกันไหมครับแม่
หยวกกล้วยป่าจะอร่อยกว่าหยวกกล้วยบ้าน
อ๋อ หยวกกล้วยป่าจะอร่อยกว่า ทำไมมันถึงอร่อยกว่าครับแม่
หยวกกล้วยบ้านมันจะมีรสชาติขมนิดหน่อย
อ๋อหยวกกล้วยบ้านมันจะขม ขมกว่า แต่หยวกกล้วยป่านี่อาจจะเป็นเพราะมันอยู่ในป่าแล้วก็ดินมันสมบูรณ์หรือเปล่า ก็เลยทำให้ หยวกกล้วยป่ามันจะอร่อยกว่า ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเมนูอาหารที่หาดูได้ยากก็ ติดตามไว้ได้เลยนะครับก็ขอบพระคุณครับที่ทำการรับชมนะครับ